เจื้อนน่ะเป็นความภาคภูมิใจของผมนะ ของเจียนเลย เพราะว่าพวกม้ามืดดีทำไมแบบว่าไม่ค่อยเข้าคลาสตอนแบบไลฟ์สดแต่ว่าจะมาแบบอาศัยความสะดวกแล้วก็ไปหาแอบดูตามมุมตามหลืบที่เจียนทำอะไรไว้อะ ส่วนมาก อ่ะ ไม่อยากใช้งี้ดีกว่าคนเรามีเวลาไม่บริหารเวลาไม่เท่ากันต้องบอกงี้ เจือนครับ ใดๆก็ได้เวลาฟังเจียนให้เหลือแค่ 1% สมัยก่อนนะเขาจะมีกัน 10% ของเราของตัวเจื้อนนะ90แต่ตอนนี้เจียนลดระดับให้เหลือแค่99อยู่ในเจื้อนให้เจียนมีแค่ 1% ก็พอ ทีนี้ ถ้าเป็นทักษะเจียนนะ เจียนจะไม่ซีเรียสไม่เครียดและไม่ worry เรื่องของความรู้สึก ที่ เจ็บปวดมึนงงเบอร์ชาในขณะที่เรายังเข้าคอรสอนไม่ได้ละเอียดหรือเนียนมาก เจียนมักจะใช้ความรู้สึกของร่างกายที่คอรสอน ในกลุ่มของหนืดหนักหน่วงหนืด มาเดินคู่ขนาน เพราะเจียนไม่สามารถที่จะ ทำละเอียดของคอรสอนได้มันมี1 ถึง 99ใช่ไหมครับ นั่นคือช่วงความเข้มข้นของมันเฉยๆ แต่ตัวจริงๆของมันน่ะมันเป็นตัว ปัญญาที่ไม่บริสุทธิ์ ที่ใช้อยู่ ไอตัวปัญญาที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยแหละครับเจียนอยากจะให้ได้ใช้กันมากกว่าหรือทักษะ ชั้นเลิศที่อยู่ในตัวเรานั่นแหละครับอยู่ในตัวเจียนนั่นแหละตรงนี้ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นไอคอรสอเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับมันคือผืนผ้า นะครับมันคือผืนผ้าที่มีความเข้มข้นในแต่ละระดับที่เราสามารถรู้สึกได้ก็คือมันมีคอรสอนบอทคอรสอนนอนคอนคอรสอนคอรสอน ไอตัวของบอทนอนคอนและคอรสอนมันถูกเชื่อมร้อยเรียงถักทอเป็นคอรสอนตัวหน้าเห็นไหมครับ นั่นแหละครับคือผืนผ้าคอรสอน โอเคไหมครับผืนเสื่อก็ได้จะได้ไม่ซ้ำกับลุง เมื่อมันเป็นผืนเสื่อหรือมันเป็นแผ่นก็ได้แผ่นเรียบแผ่นราบคอรสอน ก็ให้มัน stand by ไว้เราไม่จำเป็นต้องไปเร่ง ความสบายตัวนี่คืออันนี้คือแนวของเจียนนะแล้วแต่เจียนจะพิจารณา เจียนจะเอาไว้ใช้ เจียนจะไม่เคลียร์ให้มันเสร็จสิ้นกระบวนความเพราะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการที่จะทำให้มันเบาสบายฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทางโทรทัศน์อ้อโลกนี้จะได้อยู่ไม่มาริเคช